เจ้าบิ๊กฟุตบิ๊กฟุต มาดูครับนี่ ตาซุยเอาบิ๊กฟุต มาลงครับผม บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตดันดิน นึกว่าบ้านใครครับบ้านตะเขียว บ้านพ่อใหญ่เขียว แกชอบไปเล่นมวยที่บ้านผม
เขาอยู่ตรงหน้านั่นเขาสิมาหาอยู่บ่เด้อโทรหาเขา
ใคร
ไอ้นั่นละเขาว่าสิเอาจัก40อยู่บ่จัก40
อ๋อ
50อยู่บ่จัก
ไอ้ที่เพิ่นบอกผมไว้มื้อนั้น
เออ
ครับ
หาเขาเลย มันบ่ไกลสิบ่รถไหนบ่มันว่า
เออก็แล้วแต่พ่อใหญ่เด้อ
เจ้าจังคุยเอาเด้อ
ฮะพ่อใหญ่ว่าเท่าไหร่ซั่น ผมบ่ฮู้
170
ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นว่า170 บัดนี้
เออบอกแล้วผู้เฒ่า170บัดนี้เรามาเห็นบ่ว่าสิบ่บอกบ่แล้วดอก
เออ
แล้วผันมาเห็นเป็นบ่เดียวกันบ่กับโยมมาวันนี้วันแล้วว่าแม่น
เออ พ่อใหญ่ว่ามันสิเท่าใดบัดนี้
ว่าสิบ่รถให้บ่แล้วว่านะ
คันแม่นรถให้เขารถเท่าใดล่ะผมบ่ฮู้นำพ่อใหญ่เด้
มันก็ว่าไกลดอกฟังแล้วเว้านี่นี่อยู่อันนั้นมันสิ106คันยางรถเอา 160แม่น
160เนาะ ครับ
มันสิว่าแม่มันอยู่พูดหน้ามันจะบดบ่แม่น
บ่
หน้าผู้ซอยมันตีว่าซั่น
เอออยู่ตรงข้ามกับหน้าแม่ใหญ่อ้อยนั่นน่ะ
บ่ไกล
<laughs> ครับครับ มา พอดีผมได้งานจ็อบมาอีกประมาณสัก ตอนแรกเขาบอกว่า30ครับทีนี้แกบอกว่าน่าจะขึ้นขยับ เจ้าของที่เขาบอกว่าน่าจะประมาณสัก คิดว่าน่าจะ40เที่ยวได้อยู่ประมาณนี้เขาบอกนะครับ ผมก็เลย เขาจะไปหาไม่รู้จะอธิบายไงเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปหาที่บ่อ นะครับพอดีตาแกก็มาบอก จะให้ผมลดให้เขาได้เท่าไหร่ตอนแรกคุยกันว่าเที่ยว170 บาทครับ แต่ทีนี้ เขาบอกมันอยู่ใกล้ๆเอง ผมก็เลยมองว่า ลดได้ก็ลดครับก็เลยถามตาซุยไปนะครับตาซุยบอกว่าก็ถ้าลดได้จริงๆก็160 บาทได้อยู่ นะครับก็เอาเดี๋ยวเรารอดูครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้อง FC ไปดูอะไรนะครับ นี่บริการเต็มที่เลยบริการส่งถึงที่ด้วยเดี๋ยวส่งอะไรเราไปดูกัน เฮ้ย น้ำมันรถ ทีมงานผสม วัวนี่มา <laughs> รถนายแพทย์ตัวนั้น ทีมงานสวิตครับผมคู่เขย อยู่คันนั้นก็มีเขย สองเขยครับ <laughs> อยู่คันนี้มีเขยหนึ่ง นะครับ มีแต่ญาติพี่น้องกัน อันนั้นก็สวิตกับพระเอกครับ อันนั้น มีหมอแคน กับนักร้อง นักรำ นะ ที่ผมวิ่งผ่านป่าช้านะครับมีหลุมใหม่ๆอยู่ด้วยนั่นนะ มองไปเห็นหลุมใหม่ๆเลย โอ้โห มันยังนอกบานนี่ ตัดใหม่วะพ่อใหญ่ <laughs> มอดไม้ <laughs> ทีมงานมอดไม้ ต้นยูคาครับตัดต้นยูคา ช่วงนี้ไม้ยูคาเป็นราคามากเลยตันละ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่สู้อ้อยไม่ได้อ้อยเป็นราคากว่าครับผม อุ้ยมาแล้ว ที่หลบที่ไหนล่ะ นี่ไงที่หลบผมอะ หลบนี่เลยวะ หลบน้องมันก่อน เจ้านุครับ หลบได้ก็หลบไป เนาะ หลบตรงนี้เลยมีที่ให้หลบอยู่ ไป รีบไปครับเขาจะรอบริการส่งถึงที่ด้วย แม่ เคอรี่ยังอายอ่ะเอาคิดดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นอะไรนะ นู่นเห็นแวบๆเห็นไหมครับนู่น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 จอดอยู่กลาง ทุ่งนานู่น เห็นไหม เอ๊ะ บริการแบบนี้เคอรี่ยังต้องยกนิ้วให้ครับ นี่ เป็นไงล่ะยิ่งกว่าไปรษณีย์ไทยซะอีก ส่งถึงที่ <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับอย่างนี้ โอ้ ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าวันนี้ผมจะรอดเนี่ย ผมจะวิ่งได้ถึงเที่ยงเหมือนเขาไหมเนี่ย เพราะตอนนี้ก็เพิ่ง 10:30เอง ถ้าผมวิ่งไปต่ออีกก็น้ำมันผมก็น่าจะได้แค่อีกประมาณสัก 3-4 เที่ยว ดูครับ เหมือนฟ้าประทาน <laughs> ส่งถึงที่ครับผม เมื่อกี้ผมเจอแกอยู่ระหว่างทางผมบอกแกว่าเติมน้ำมันให้ผมหน่อยแกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเติมบ่อเลยเดี๋ยวจะไปหาแมคโครเติมแมคโครอยู่นี่ครับ แกมาส่งถึงที่เลย บริการดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะ หาที่ไหนได้เนี่ย โอ้ยสุดยอด สุดจริงๆบริการส่งน้ำมันถึงที่ก็มีแหละที่นี่แหละที่เดียว ที่อื่นก็มีแต่เถ้าแก่วิ่งไปซื้อนะน้ำมันนะ ที่นี่ไม่ต้องนะครับที่นี่ ส่งให้ถึงที่เลยเดี๋ยวสายอยู่ตรงไหนวะ สายอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวผม อันนี้ก่อน ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน มาเดี๋ยวเราจะลงไปเติมน้ำมันครับ ป้าโตบริการดีใช่ปะ <laughs> เติมมือกัน เมิด นี่บริการถึงที่เลย ทีมงานแมคโคร ทีมงานรถเกี่ยวนี่ถือใจแห้ง นี่ครับ เอาแกแมคโครผู้ใดอยากใช้บริการเล่าก็เอิ้นเอาเด้อนี่ เทียนทองบริการครับ เอิ้นใส่ได้เลย เขาแกแมคโครกันใดแลนงานอยู่ลึกๆไกลๆก็นี่แล้วโอ้ย เต็มถังเลยบ่นะ วะหมดมือนะ สบายครับ ได้ยี่สองหมื่นป่ะ
ผมมือกว่าอยู่
20,000กว่า นี่ครับ มันยังบ่ได้ใส่ถังเติมยาก ขันอยู่เฮือนเราก็ไปเติมให้อยู่เฮือน <laughs> ผมยังคิดอยู่ว่าเราสิออกมาบ่เนาะเห็นเราบ่เนาะมื้อนี้ว่า
นี่บ่ อ่า
ผมย่านผมขี้คร้านแล่นไปปั๊มพีทีเนาะ
อ๋อน้ำมันอะไรอยู่ท่านมีน้ำมัน
ฮะ
จากท่านเจ้าน้ำมันกันท่านจะมีกัน
บ่
ของไปหาอยู่
โอ้
รถของเพชรรถผมก็ไปหาอยู่ครับ มีกัน
อยู่เฮือนกะกอกถังไว้อยู่ เพราะว่ามันนั่นลางเทียมันเฮาแล่นนี่มันบ่ได้ไปเนาะ อันถ้าผมไปโซนพูดมันบ่ยากแล้วกันไปบรรจง แล่นเข้าปั๊มรถ นี่ครับโอ้ไงกรุบเลย บุ้งกี๋ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ มาถอยมาถอยมา เออ ได้แล้ว ได้แล้ว อีกบ่ 700 700 เติมเผื่อไว้ 700 <laughs> เอ้ย ยังคิดว่าญาติเจ้าเอามาอยู่ ผมโอนเอาเด้ เติมรถไปไง 23 นี่ผู้ใดเถ้าแก่แมคโครได้น้ำมันบ่ต้องไปแล่นซื้อ โทรหาลาวโลด เพราะฉะนั้นยิ้มมันก็สิเติมบ่
ไม่กี่แล่นแล้วไป
มันบ่มีหกแน่ ไปแล่นนำพ่อใหญ่แถวบ้านโนนเกียงโนนเลียงแน่ ฮะ พ่อใหญ่แถว มื้อนี้มันจอดว่าบ้านไปในหน้าตั๋ว <laughs> ได้แล่นคนละสี่เที่ยว <laughs> เออ 20 กว่าลิตรเนาะ 23 เลย อ่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิจ่ายเงินเพิ่นก่อน เดี๋ยวผมปิดเองดอก เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง ส่ำนี้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ละผู้ใดอยากใช้บริการลาวก็ใช้บริการเด้อ เทียนทองบริการครับ เขตพื้นที่ตำบลบัวงาม และก็พื้นที่ใกล้เคียงครับผม เช็คเข้าไปในไอ้นี่ก็ได้ เถ้าแก่รถบรรทุก รถเกี่ยว รถดำ รถแมคโคร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้นำครับผม กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม